สวัสดีครับผมปวินจาก อีซูซุ พระนครรามอินทรากมแปด ก็วันนี้ นะครับ ผมได้นำตัว Isuzu D-Max นะครับเป็นตัวสองประตูตัวเตี้ยนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ตัว สองประตูนะครับหรือตัวแคปเนี่ย ของเราก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ มีตัว S แล้วก็ตัว L ถ้าเป็นตัว S เนี่ยครับก็จะมีเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เครื่อง สามพัน นะครับสำหรับลูกค้าที่ เน้นเอาไปแต่งนะครับใส่คอกซิ่งหรือว่า ใส่ตู้ทึบนะครับเน้นบรรทุกนะครับก็จะมีเครื่อง สามพัน ด้วยส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็น ตัว L นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็จะแถมล้อแม็กมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ เกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ อย่างตัวที่เป็นตัว ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวเรา พามาดูข้างในกันนะครับว่าเกียร์ออโต้มี รูปแบบไหนบ้างนะครับ ลักษณะด้านใน ด้านในนะครับก็เป็น เบาะผ้านะครับ ประตูแคปด้านข้างก็เป็น Open Cab เปิดได้นะครับ ภายในก็ จะเป็นเกียร์ลักษณะนี้นะฮะ เป็นเกียร์ดึงยาวถอยหลังนะครับไม่ใช่เกียร์ขั้นบันไดนะครับตัวนี้จะใช้งานง่าย หน้าจอก็เป็นหน้าจอ เอ่อเจ็ดนิ้ว นะครับ เป็นหน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อระบบ Android แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับ ก็มีระบบความปลอดภัยหลายอย่างนะครับมีกล้องหลัง ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว S ตัว L ก็มีกล้องหลังให้นะครับ ขับขี่ปลอดภัยพร้อมระบบ เอ่อ เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี แล้วก็ บี เอ ระบบช่วยในการขับขี่นะครับให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจกด้านข้างเนี่ยก็จะปรับเป็นไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ สำหรับลูกค้าที่ ออกรถกับทาง อีซูซุ พระนครรามอินทราแล้วก็ติดต่อเซลล์ปวินมานะครับก็ของแถมพวกนี้ก็จะได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม กันสาดนะครับ ยางรองพื้นกรอบป้าย liner นะครับของแถม ก็ ของแถมทุกอย่าง ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถทักมาทางเพจ อีซูซุพระนครรามอินทรากมแปด เซลล์ปวิน ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สาม นะครับหรือว่าจะติดต่อมาทาง YouTube นะครับช่องปวินเอกโตปกรณ์หรืออีกช่องหนึ่งนะครับ พาวินเก้าหนึ่งแปดนะครับ ก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมช่วยให้การออกรถของทุกท่านเป็นเรื่องง่ายครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมเอารถรุ่นต่อไปมาให้ดูกันครับขอบคุณครับ